สรุปยุทธการแยกปลาออกจากน้ำของบอสโจ สวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับแล้วก็ เอฟ ซี พลังเงียบทุกคนนะครับนะเมื่อนี้นะครับเนาะช่วงค่ำๆนะครับเนาะสิดึกแล้วนะมาพบกับผู้บ่าวฟังลำนะครับมื้อนี้นะครับมีข่าวมาเล่านะครับมาสรุปผลนะครับเนาะของการประชุมนะในส่วนของผู้บริหารนะครับเนาะประชุมศิลปินบุคลากรสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับหรือสาวน้อยสองนะครับที่เป็นประเด็นอยู่ตอนนี้ก็คือมีเรื่องนะครับเนาะดราม่าขึ้นนะช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเนาะประมาณ สองสาม เรื่องนะครับเรื่องใหญ่ๆนะครับอ่ามื้อนี้นะครับเนาะนะบ่าวฟังลำสิมาสรุปนะครับเนาะประเด็นสำคัญ ว่าผลของการประชุมนะครับเนาะบอสโจนะในในฐานะเจ้าของวงและเป็นหัวหน้าทีมผู้บริหารนะครับได้ลงดาบจังไดนะครับกับคนที่ทำผิดเรื่องนี้นะครับเนาะเรื่องแรกนะครับนะจังที่พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี หูนะครับว่ามีนะครับผู้ติดตามนะครับศิลปินนะครับย้ำชัดนะครับนะว่าเป็นผู้ติดตามศิลปินนะครับไม่ใช่บุคลากรในวงนะครับเป็นผู้ติดตามนะได้โพสต์นะครับในกลุ่มบ้านฮักนะของศิลปินนะขออนุญาตเอ่ยถึงก็คือบ้านฮักน้องฮักแพงนะครับเนาะนะด้วยคำพูดที่บ่สุภาพนะครับโดยคำพูดที่บ่สุภาพนะครับซึ่งในส่วนของแอดมินหรือผู้ดูแลในบ้านหักหลังนั้นนะครับกะประกอบไปด้วยบอสโจบอสโจซอนุชเสียนนท์ซอบีแล้วก็ผู้ผู้จัดการนิกกี้ผู้จัดการมะเดี่ยวนะครับหลักๆนะครับเนาะหลักๆก็คือนี่แหละครับหัวหน้าผู้บริหารเลยล่ะครับนะหกคนเนาะเนาะนะ กรณีนี้นะครับเนาะกรณีนี้ นะ ผู้ติดตามศิลปินคนนี้นะครับ นะ บอสโจนะครับก็ ก็ได้ ลงโทษนะครับด้วยการไม่ให้ นะครับไม่ให้เข้ามา ในพื้นที่ของวง นะครับหรือไม่ให้เข้ามาในพื้นที่ ส่วนตัว ซึ่งพื้นที่ส่วนตัวที่ว่าถึงก็คือบริเวณหลังค่ายหลังฮ้าน นะครับหลังฮ้านของวงนะครับ นะ และ นะครับเนาะและ ให้นะครับ แม่ติ๋ม กับน้องฮักแพง แยกเต็นท์กัน นะครับแยกเต็นท์กันนะ ก็คือก้อนนั้นอยู่น้ำกันนะครับก้อนนั้นก็คืออยู่เต็นท์หลังเดียวกัน นะพอมีปัญหาปุ๊บ ก็บอสโจก็เลยสั่งให้แยกเต็นท์กันอยู่คนละเต็นท์ นะครับจะไลฟ์สดก็ไลฟ์สดไปไม่ว่านะครับนะแต่ให้แยกเต็นท์ ให้อยู่คนละเต็นท์ นะเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาในเบื้องต้นก่อนนะครับอันนี้คือการแก้ปัญหาเบื้องต้นนะครับเนาะบ่ได้แบบว่า อย่างปันใด นะ แล้วก็ อีกหนึ่งเรื่องนะครับซึ่งเป็นเรื่องใหญ่ นะเรื่องใหญ่อีหลี นะ คำว่าเรื่องใหญ่ เรื่องใหญ่สำหรับ อีหล่า เป็นเรื่องใหญ่สำหรับ เอฟ ซี พ่อฮักแม่ฮักของอีหล่า นะเพราะเรื่องนี้ อันนี้ผมบอกเลยครับเป็นเรื่องรับบ่ได้รับไม่ได้จริงๆในฐานะของ บุคลากร หรือครอบครัวเดียวกันหรือก็คือครอบครัวสาวน้อย ครอบครัวเดียวกันมันไม่น่าจะเกิดเรื่องพวกนี้ขึ้น ถ้าเป็นคนนอก อ่าอันนี้บ่ว่ากันครับคนนอกเราก็ว่าไปตามคนนอกแต่อันนี้เป็นคนในแท้ๆนะ บอสโจเจอกันเอ่ยปากนะครับเนาะ ถ้ามีผู้ใดมาว่าลูกสาวพ่อพ่อก็บ่ยอมถูกต้องครับ เรื่องนี้บอสโจไม่ปล่อยครับ นะ ก็คือ ช่อง YouTube นะครับเนาะของ แดนเซอร์วงสอง นะครับ ได้ มีข่าวว่านะไปบูลลี่ เรื่องมือ ของอีหล่า นะครับไปบูลลี่เรื่องมือของอีหล่า มือใดครับมือข้างที่ น้องบ่สมบูรณ์ นะครับน้องไปบูลลี่ จนเกิดนะเหตุให้ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งบ่พอใจเป็นอย่างมากจนเข้ามาโจมตีต่อว่าผู้บริหารโจมตีบอสโจว่าบ่ปกป้องลูกสาวนะครับสุดท้ายนะครับบทลงโทษก็คือบอสโจปิดช่อง YouTube ช่องนั้นไว้ก่อนนะครับเนาะบ่ได้ปิดถาวรนะครับนะตอนที่ผมเบิ่งในไลฟ์สดไม่ได้ปิดถาวรแต่ปิดไว้ก่อนเพราะสุ่มเสี่ยงนะครับต่อมันจะเกิดประเด็นอื่นๆตามมาอีกเยอะนะครับนะปิดช่อง YouTube นะครับแต่หน้าที่บนเวทีก็ทำไปปกตินะครับนี่แหละครับเนาะประเด็นสำคัญนะของการประชุมหลักๆนะของมื้อนี้ก็คือสอง สองกรณีหลักๆนะครับเนาะที่มันเกิดขึ้นก็คือเรื่องต่อว่าผู้บริหารต่อว่าทีมแอดมินแล้วก็สองเรื่องบูลลี่นะถามว่าปฏิเสธได้ไหมว่าวงสาวน้อยลำเพลินโชว์หรือสาวน้อยสองเนี่ยสามารถก่อตั้งขึ้นมาได้เพราะกระแสน้องอุ๋งอิ๋งถามว่าพูดได้ไหมได้ครับเว้าได้เต็มปากเลยว่าเพราะน้องอุ๋งอิ๋งเข้ามาในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับทำให้งานจ้างเนี่ยสาวน้อยนี่มันเต็มยาวเกินไปนะครับบอสโจกับเฮียหน่อยก็เลยจับมือกันสร้างขึ้นมาอีกวงเพื่อรองรับงานเจ้าภาพโดยมี ดี เอ็น เอ สาวน้อยนะครับก็คือเป็นเอกลักษณ์ของสาวน้อยเหมือนกันนะครับเนาะขึ้นมาอีกหนึ่งวงเพื่อรองรับงานนะครับนะฝากเอาไว้นะครับคนนอก เอฟ ซี รับได้ไม่รับได้ครับ เอฟ ซี เข้าใจถ้าเป็นคนนอกแต่คนใน เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งรับไม่ได้จริงๆกรณีนี้เพราะยังครับเพราะว่ามันอยู่ด้วยกันนานแล้วมันควรที่สิเรื่องนี้มันบ่ควรสิมาเป็นประเด็นภายในองค์กรมันควรจะเป็นประเด็นภายนอกองค์กรซะมากกว่านะครับนะสำหรับคลิปนี้นะครับผมฝากไว้ส่ำนี้นะพ้อกันใหม่คลิปหน้าสิมีอีหยังมาเล่าสู่ฟังอีกก็คอยติดตามนะครับเนาะนะสำหรับผู้ที่เข้ามารับฟังรับชมก็ขอบคุณนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นำนะครับกดไลค์ด้วยถ้ามีอีหยังอยากสิแนะนำคอมเมนต์มาได้ครับนะบ่าวฟังลำก็สิจำแล้วก็เอาไปปรับแก้ไขนะครับเนาะในฐานะช่องใหม่สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ